เด้งออกเองกดเข้าไม่ได้ มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ครูหนึ่งสอนดีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในวิธีที่ครูหนึ่งนำมาแนะนำนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแอปอื่นๆ ได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Messenger TikTok IG หรือใครใช้แอปไหนๆก็ตามรวมถึงแอปเกมด้วยนะครับ เราสามารถนำวิธีนี้ไปใช้กับแอปต่างๆ เหล่านั้น แก้ปัญหาอาการเด้งได้เป็นอย่างดีเลย เมื่อทราบตามนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการอัปเดตตัวมือถือเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อนนะครับ วิธีการอัปเดตให้ทำตามนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า ให้เราเลื่อนหานะครับมือถือบางรุ่นเนี่ยมันจะไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แต่ในเครื่องของครูหนึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าอัปเดตอยู่นะครับตามนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีคำว่าอัปเดตแบบนี้นะครับ แสดงว่าใช้มือถือคนละยี่ห้อหรือคนละรุ่นกับของครูหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ให้ไปหาคำว่าเกี่ยวกับให้ได้นะครับ มันจะมีคำว่าเกี่ยวกับแล้วก็กดเข้าไป ในนั้นมันจะบอกรายละเอียดของการอัปเดตด้วยนะครับ แต่ในที่นี้ของครูหนึ่งมีคำว่าอัปเดตอยู่ข้างนอกตามนี้ครูหนึ่งก็จะกดเข้าไปที่อัปเดตระบบ เขาจะมีข้อความบอกเลยครับว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าของเราสุดแล้วนะครับ ก็คือเครื่องเราอัปเดตเป็นล่าสุดของเขาแล้วนะครับ ได้ตามนี้แล้ว ดังนั้นเราก็กดออกไปได้เลยครับ แต่ถ้าของใครไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุด มันจะมีฟ้องขึ้นมาเลยครับว่าให้อัปเดต แล้วก็กดอัปเดตไปครับนะฮะในที่นี้นะครับ อันนี้คือวิธีการเข้ามาอัปเดตตัวมือถือให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดออกไปครับ ตัวต่อมาครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะเข้าไปหาแอปที่มันมีปัญหา ในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากแอป Facebook นะครับที่มันกดแล้วเด้งออกนะครับ แอปของท่านผู้ชมตัวไหนที่มันมีปัญหา ก็ไปกดแอปตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่การที่เราจะไปกดแอปนะครับ เราจะไปที่การตั้งค่า แล้วไปเลื่อนหาแหล่งจัดเก็บแอปให้ได้ครับ มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ย วิธีการเข้ามันจะแตกต่างกันแค่คำสั่งของมันเท่านั้นเองนะครับ แต่ให้ไปหาแหล่งจัดเก็บแอปให้ได้ เดี๋ยวครูหนึ่งเอาให้ดูนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ตัวจัดการแอป ไอชื่อคำสั่งแต่ละชื่อเนี่ยก่อนจะเข้าไปเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับ อันนี้พวกเราจะต้องดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ เพราะว่ามือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ให้เข้าไปในนี้ให้ได้ เดี๋ยวกดให้ดูครับ เนี่ยครับ เข้ามาแหล่งจัดเก็บแอปที่ครูหนึ่งบอกอ่ะ มันเข้ามาแล้วเนี่ยจะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีแอปเต็มไปหมดเลยในเครื่องเราแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้เราไปหาแอปที่มันมีปัญหาอยู่ แอปที่มันกดแล้วเด้งออกเนี่ยคือแอปอะไร ของท่านผู้ชมคือแอปอะไรครับ ก็ไปกดตามนั้นได้เลย ในที่นี้ของครูหนึ่งคือแอป Facebook ก็กดไปที่ Facebook แล้วให้เราไปที่เก็บนะครับ ที่เก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับ หรือบางเครื่องมันจะเขียนว่าที่เก็บนะครับ ก็กดไปที่เก็บ ก็กดไป พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาทำการกดล้าง cache ตัวนี้ครับ เราจะเห็นว่าในที่นี้นะครับ cache มี 53.14 เมกเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งข้อมูล cache ตัวนี้ก็คือไฟล์ขยะที่มันสะสมอยู่ในตัวแอปตัวนี้ของเรานะครับ อันนี้คือเป็นต้นเหตุเหมือนกันที่ทำให้ตัวแอปของเราเนี่ยมันเด้งออกนะครับ ก็คือข้อมูลมันจะเต็มหรือไฟล์ขยะมันเยอะเกินนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราต้องเคลียร์ออกครับ วิธีการเคลียร์ออกนะครับ ให้มากดล้าง cache สังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นเลข0แล้วนะครับ ดังนั้นไฟล์ขยะเนี่ยมันออกไปแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไฟล์ขยะเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกๆ ครั้งเลยนะครับ พอเรากดออกไปปุ๊บเรากดเข้ามาใหม่ มันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว เนื่องจากโทรศัพท์มือถือเรามีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นมันจะมีไฟล์ cache หรือไฟล์ขยะสะสมอยู่ตลอดนะฮะ เราถึงต้องหมั่นเข้ามาทำการกดล้าง cache แบบนี้นะครับ เมื่อเราล้างแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดออกไปแล้วลองไปเข้าแอปของเราดูครับว่ายังเด้งอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ายังเด้งอยู่ให้กดเข้ามาใหม่แบบที่ครูหนึ่งแนะนำเข้ามาแบบนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องกดคือล้างข้อมูลตัวนี้ แต่ย้ำนะครับ ตัวนี้ถ้าใครจำ username password เข้าแอปไม่ได้ ห้ามกดโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้ากดแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าแอปนั้นๆได้ เพราะมันจะเป็นการเคลียร์ประวัติต่างๆ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น username password เราก็ถูกลบออกไปด้วย แต่ถ้าใครจำได้กดได้เลยครับในที่นี้ของครูหนึ่งนะครับจำได้จำ username password เข้า Facebook ตัวนี้ได้ ครูหนึ่งก็จะกดล้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนครับ ข้อมูลก็จะมีอยู่ 267 เมกนะครับ แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ มีมากน้อยต่างกัน ถ้าคนไม่เคยล้างเลย มันจะมีเยอะมาก บางทีเนี่ยอาจจะถึงเป็นจิกเลยนะครับ ในที่นี้ของครูหนึ่งเป็นเมกนะครับ มาทราบตามนี้แล้วนะครับจำ username password ได้นะครับ เราก็มากดล้างข้อมูล กดตกลงนะครับ รอแป๊บหนึ่งมันจะเป็นศูนย์แบบนี้แล้วเห็นไหมครับ เป็นศูนย์แล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ มีแอปอะไรต่างๆ ก็ปัดไปให้หมดเลยนะครับ พอปัดออกไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ Play Store ครับ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาครับ ชื่อแอปที่มีปัญหาเมื่อสักครู่นี้ที่เราเคลียร์ไปนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งยกตัวอย่างจาก Facebook นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Facebook ลงไป พิมพ์คำว่า Facebook นะครับ และให้เรามาดูที่ Facebook ครับว่ามีคำว่าอัปเดตอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีคำว่าอัปเดตให้กดอัปเดตได้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่มีคำว่าอัปเดตแล้วมีคำว่าเปิดเหมือนครูหนึ่งแบบนี้นะครับ แสดงว่าแอปตัวนี้ของเรานะครับ มีการอัปเดตไปแล้วนะครับ ให้กดเปิดเข้าไปได้เลยครับ พอเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บนะครับเขาจะถามหา username password เพราะเราไปกดล้างข้อมูลนั่นเอง แต่ถ้าเราไปกดแค่ล้าง cache เขาจะไม่ถาม จะสามารถเข้าแอปของเราได้เลยนะครับ อย่างที่ครูหนึ่งย้ำไว้นะครับ ถ้าใครจำ username password ไม่ได้ห้ามกดล้างข้อมูล กดแค่ล้าง cache ก็พอนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จเราก็ใส่ username password ของเราลงไปครับ เมื่อเรากรอกใส่ username password Facebook ของเราเสร็จ กดเข้าสู่ระบบ กดตกลง เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็สามารถเข้าแอปที่มันมีปัญหาคือเด้งออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกดออกไปให้ใหม่ครับ แล้วกดเข้า Facebook ที่หน้าตัวแอปเลยครับ ว่ามันเด้งไหม เห็นไหมครับ เข้าได้เลย ใครที่มีปัญหาเรื่องแอปเด้งนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ยกเว้นว่าทำการอัปเดตทั้งหมดที่ครูหนึ่งแนะนำมาแล้วเนี่ย มันเข้าไม่ได้ยังเด้งอยู่เนี่ย แสดงว่ามันมีปัญหาจากตัวโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ถ้าแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องเอาไปให้ช่างทำการอัดโปรแกรมตัวหลักของมือถือใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่างเขาอัดโปรแกรมหลักของมือถือใหม่แล้วยังไม่ได้เนี่ย แสดงว่า Android ในมือถือของเราเนี่ยมันล้าสมัยแล้ว ก็คือมันเป็น Android เวอร์ชันเก่ามากๆ ดังนั้นเราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องซื้อมือถือใหม่หรือว่าอัปเกรดมือถือใหม่แล้วครับ ก็คือซื้อมือถือรุ่นใหม่ที่มันเหนือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็สามารถเข้าแอปต่างๆ ที่เรามีปัญหาเด้งออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาอาการแอปเด้งนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ
ตัวที่สำคัญนะครับ เราจะต้องไปหาแหล่งจัดเก็บแอปตามที่ครูหนึ่งแนะนำข้างต้นทั้งหมดให้ได้ซะก่อน เพราะแต่ละฟังก์ชัน แต่ละเมนูแต่ละเครื่องนั้นมันจะมีข้อแตกต่างกัน เพียงแค่เราไปหาแหล่งรวมแอปที่ครูหนึ่งบอกไว้ข้างต้นให้ได้ เราจะสามารถเข้าถึงพื้นที่เก็บข้อมูลของแอปนั้นๆได้ เราจะได้เข้าไปกดล้าง cache กดล้างไฟล์ข้อมูลต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาอาการเด้งของแอปต่างๆ นั้นได้เป็นอย่างดี อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ